ไปกันต่อค่ะ ตักผลไม้ป่าค่ะ ที่ตักผลไม้ป่านะคะ ในฉบับฉบับของ กระต่ายค่ะ มีลูกค้าสั่งสองถังค่ะ เก็บสักสองถังวันนี้ มีลูกค้าออเดอร์มาสองถัง เก็บไปถ่ายไปค่ะ ว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยมาตักผลไม้ป่า มีเยอะค่ะ แล้วแต่เราจะเจอป่านะคะ ต้องรู้จักป่าด้วยนะคะ ถึงจะมาตักได้ ลูกลิงกอนมันตักง่ายค่ะ มันไม่เหมือนบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ตักยากมาก ลิงกอนมันก็อร่อยนะคะ มีวิตามินด้วย มันจะมีเสียง เขายิง เขาฝึกยิงปืนกันอยู่ข้างๆ คนไหนชอบยิงปืนก็ไปฝึกยิงปืนนะคะ คนไหนชอบ ผลไม้ป่าก็มานี่เลยค่ะ มาตักผลไม้ป่ากันค่ะ สวยๆค่ะ งานที่เราไม่เคยทำเราก็ได้ทำค่ะ เราเป็นคนสู้งานอยู่แล้วค่ะ งานอะไรเราก็ชอบ ยิ่งงานป่ายิ่งชอบเลยค่ะ แต่บางคนเขาก็ทำไม่ได้ค่ะ เขาก็จะ เขาก็เป็น เอ่อ ค่อนข้างสบาย เขาก็ไม่เคยลำบาก แต่เรางานอะไรเราก็ทำได้หมด ขอให้เราได้งานทำ ขอเป็นงานแล้วก็มีตังค์ด้วยนะ ถ้าตังค์ไม่มางานก็ไม่เดินค่ะ ทุกอาชีพเลยนะคะ ตังค์ไม่มางานก็เดินไม่ได้ค่ะ